อ่ะเรื่องของความปลอดภัยในช่วงปีใหม่อย่างที่เราบอกไปกรมเจ้าท่าก็มาดูแลนะครับเพื่อที่จะมาทำให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับในเรื่องของการเดินเรือด้วยนะครับโดยกรมเจ้าท่าครับได้ออกมามาตรการเพื่อความปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการเดินเรือครับ โดยระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่สี่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ได้ออกมาตรการในช่วงเวลานี้ให้เกิดความปลอดภัยในการเดินเรือได้กำหนดมาตรการอำนวยความสะดวกและก็ความปลอดภัยการใช้เรือการเดินเรือสำหรับประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวโดยให้ท่าเทียบเรือติดตั้งป้ายระบุจำนวนคนเทโปะเทียบเรือสามารถรับน้ำหนักได้เท่าไรนะครับให้ติดไว้ในสเตทที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนพร้อมติดตั้งพ่วงชูชีพติดตั้งไว้บนท่าเทียบเรืออย่างน้อยเซ่พ่วง พร้อมกับพวก ผูกเชือกติดไว้ที่พ่วงชูชีพความยาวอย่างน้อย ยี่สิบห้า เมตรและก็ติดไว้ในเทที่สามารถนำมาใช้งานได้ทันทีและก็ติดตั้งไฟส่องสว่างบริเวณท่าเทียบเรือและก็ทางเดินขึ้นลงให้มีความเพียงพอครับ
ค่ะส่วนทางเจ้าของเรือแล้วก็ผู้ควบคุมเรือก็ต้องตรวจสอบตัวเรือเครื่องจักรเครื่องยนต์ของเรือให้มีความพร้อมการใช้งานอย่างสม่ำเสมอจัดเตรียมอุปกรณ์ประจำเรือทั้งเสื้อชูชีพเครื่องมือดับเพลิงที่สามารถพร้อมใช้งานได้ตลอดนะคะแล้วก็ไม่บรรทุกผู้โดยสารเกินจำนวนที่กำหนดไว้ในใบอนุญาตใช้เรือแล้วก็ห้ามผู้ควบคุมเรือเนี่ยกินเหล้าหรือว่าเสพของมึนเมาโดยเด็ดขาดค่ะเพื่อความปลอดภัยต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุทางน้ำต่อประชาชนนักท่องเที่ยวและผู้โดยสารเรือแล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อนอย่างที่เหตุการณ์เรือสวรรค์ทัวร์ที่ประสบเหตุที่จังหวัดพังงาที่ผ่านมาค่ะบีบาวิน
อืม กับผมกับเรื่องของการเดินทางช่วงปีใหม่ไม่ว่าทางบกทางเรือนะการย้ำกันถึงเรื่องมาตรการหน่วยงานต่างๆการดูแลกันส่วนเราเองเป็นคนเดินทางเราก็ต้องดูแลตัวเองโดยส่วนหนึ่งด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ วางแผนการท่องเที่ยวไปสนุกสนานกันแล้วก็คำนึงถึงความปลอดภัยกันสักนิดเพราะว่าการสูญเสียที่เกิดขึ้นมันก็ไม่อยากคือไม่ได้อยากให้ใครเกิดความสูญเสียกันค่ะ
อืม ครับ อืม ครับผม